อ่ะสวัสดีครับผมกับผมไม้กับรายการ Mai Ch นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันก็คือ Lucky Spin นั่นเองนะครับผมลุ้นรับเชลเมื่อเล่นถึงเลเวลแปดแล้วก็เลเวลยี่สิบนะครับสำหรับผู้เล่นที่ล็อกอินผ่านระบบ Garena เท่านั้นนะ ไอ ดี ที่ล็อกอินผ่าน Facebook ไม่สามารถทำได้นะครับก็หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งบัญชี Garena นะครับผมแล้วก็ หมดเขตถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้นะก็เริ่มวันที่สิบสามมีนานะครับสำหรับกิจกรรมนี้ รางวัลก็มีตั้งแต่ห้าสิบเชลหนึ่งร้อยเชลเจ็ดสิบห้าเชลหนึ่งพันห้าร้อยเชลแล้วก็สี่พันห้าร้อยเชลนะครับคือไม่ต้องเสียอะไรเพียงแค่ ไอ ดี ของคุณ ไอ ดี เกม rov ของคุณน่ะ เลเวลแปดแล้วก็เลเวลยี่สิบนะครับถ้าเกิดใครที่เกินเลเวลยี่สิบแล้วก็สามารถกดเล่นได้สองครั้งนั่นเองถ้าเกิดใครที่ยังไม่ถึงเลเวลยี่สิบ ก็สามารถกดเล่นได้หนึ่งครั้งนะครับก็โอเคลงชื่อเข้าใช้นะ คือ ไอ ดี หลักผมทำไปแล้วแหละ มันไม่ได้อะไรมันไม่ได้รีวิวมันไม่ได้มันไม่ใช่ไม่ได้รีวิวลืมรีวิวนะครับก็เลยไปสมัคร ไอ ดี ไก่นะแล้วก็เล่นถึงเลเวลแปดแล้วนะครับตอนนี้ก็มารีวิวให้ชมกันสักครู่นะครับใส่ ไอ ดี แป๊บหนึ่ง โอเคก็ใส่ ไอ ดี เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับผมก็จะกลายเป็นคำว่าร่วมกิจกรรมนะครับตรงกลางหน้าจอนั่นเองกดเข้าไป ทีนี้มันก็จะมีตรงข้างบนนี้นะครับ Lucky Shell นะครับของผมจะมีเลขหนึ่งขึ้นอยู่นะก็คือเลขตัวของผมเพิ่งเลเวลแปดนะครับก็เลยสามารถ กดได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองใครที่เลเวลเกินยี่สิบแล้วก็สามารถกดได้สองครั้งนะจะมีเลขสองขึ้นนะครับแล้วก็กดตรงคำว่าสปินตรงนี้นะครับ โอเคกรุณารอสักครู่ จัดไปครับผม จะได้สักเท่าไหร่โอเคห้าสิบเชลครับ สำหรับการแลกเชลนะครับผมผมก็จะแปะลิงก์ไว้นะว่าแลกยังไงก็จะแปะคลิปสอนแลกไว้แล้วก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไอตัวนี้ด้วยนะครับผมไอตัวกิจกรรมนี้ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ โอเค